หันหันข้างมาให้ให้พี่เห็นปาก เปิดเล
เปอะเลอะเปอะเลอะ
อย่าอย่างนี้อย่าดุเสียงดุ
เปอะเลอะ
เอาเสียงแบบลากเป็นสระเออ เปอเลอเน้นให้ออกตรงนี้ให้ชัดๆอย่างเดียว เปอเลอเปอเลอ
เปอเลอ
ลากหางเสียงเปอ ดูนิ้ว เปอ หยุด เลอหยุด
เปอเลอ
ยัง
เปอ
อ่า
เลอ
อ่า
เลอ
ยาวขึ้นเสียงยาวขึ้นลากเองก็ได้เปอ
เปอ
อ่าดี
เปอ เลอ
อ่าเสียงนุ่มขึ้น
เปอ เลอ
เสียงมันจะเริ่มจะเริ่มขึ้นมา มันไม่ใช่แค่เปอเลอเปอเลอเรากำลังเปิดช่องเสียงตั้งแต่ตรงนี้เข้ามาเรื่อยๆเปอ เลอแต่เมื่อกี้แรกๆแน็กพูดนี้เปอเลอมันจะไม่ได้อะไร
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ให้คำที่สามแล้วพูดติดกันเกอ เกอออกเสียงสิ
เกอ
เราเอาส่วนไหนแตะส่วนไหนเกอส่วน
ลิ้นกับเพดานเกอกลางกลาง
พูดสามคำติดกันโดยใช้เทคนิคลากช้า ลากช้าอ่ะขอสามคำติดกัน
เปอ เลอ เกอ
ลากช้าลงอีกนิดนึง
เปอ
yes
เลอเกอ เปอ เลอเกอ กอกอกอ
no ก็กอก่อ
ก็กอ
เฉพาะเซตเนี้ยนะสิ่งที่เราจะได้คือเราก็จะเปิดจุดตรงนั้นอะ ตอนนี้เรากำลังเปิดจุดเกิดเกิดเกิดไอ้คำพวกเนี้ยสระอด้วยมันจะบังคับให้แน็กปั้นคำพอปั้นคำปุ๊บ สิ่งที่ต้องทำต่อคืออะไรลากเสียงให้มันไม่เท่ากันเพราะมันถูกบังคับด้วยวรรณยุกต์ไงถ้าออกเสียงชัดมันจะไม่ใช่แบบนี้นะก็กกก็กกก็กกมันจะต้องเป็นก็ กกก็กก ก็
ก็กอ กอ
เริ่มกดใช้อวัยวะในปาก
กด
จากที่ไม่เคยใช้มากตอนนี้ต้องใช้มากกับแบบฝึกนี้โอเคไหมอ่ะอันนี้ให้ผ่านอ่าบรรทัดที่สองค่ะสระเอแล้วนะสระเอต้องเปิด
เก
ได้
เก้เก๋ เก๋
เยี่ยมต่อไปื
อ
ผ่าน
ม
ผ่านเลยเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวลืมต้อง
ก้องก้อนก้าน
เยี่ยมเลยสระอชัดขึ้นมากอ่ะไป
แก้วก้ากลิ้ง
สระแอ มันฉีกแก้วไหนพูดเอดิเอ
เอ
แอ
แอ
ปากเหมือนกันไหม
แอกว้างกว่า
มันต้องแบบมันถึงจะชัดเสียงสระกับเสียงวรรณยุกต์มันจะบังคับให้แน็กต้องชัดถูกไหมแต่มันจะชัดต่อเมื่อแน็กออกเสียงถูกถูกไหม ถูกว่า
ครับ
เอาสี่บรรทัดติดกันแล้วไปช้าๆอย่าอย่าให้ผิดหวัง
ขอบรรทัดสี่ก่อนนะฮะ
เอาได้
แก้ว กล้า กลิ้งขำขมขาย
อืม
เหรียญ หลวงหลง ลบ ลับ
ชุดขอไข่กับหอรอหอรอเนี่ยคือเราต้องการให้เริ่มฝึกเหวี่ยงเสียงอ่าจัตวาขำขมขายออกเสียงชัด เราควบคุมเสียงแต่ละคำได้ถูกต้องบังคับเสียงได้มากขึ้นคือทั้งสี่ข้อเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างซึ่งพี่ไม่สามารถจะอธิบายได้ละเอียดทุกคำว่าเราจะได้อะไรแน็กกำลังเข้าใจการควบคุมปากตัวเองโดยอัตโนมัติ
สัมผัสถึงได้สัมผัสถึงการพูด
อืมใช่
อาการลิ้นอะไร
อ่าถูกถูกเป็นเรื่องธรรมชาติถ้าแน็กเริ่มต้นจากก็กกอต้มสามสีทหารกล้าหาญเทือกเถาหัว